คำว่าขาดทุนของพี่นี่ก็คือซื้อวัวราคาท้องมาใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวล่าสุด
ตัวล่าสุดซื้อมาก็50,000นะคะ มันจะอยู่ rate ประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ
50,000 ครับผมซื้อมา50,000ปั๊บไม่ท้อง
ค่ะ คือมันท้องแต่ว่ามันไม่ work อ่ะ มันแบบมีการแท้งอย่างเงี้ยค่ะคือค่ะ
อ๋อมัน พี่ครับ ปัญหาที่เจอมาล่าสุดเป็นไงบ้างครับพี่
ไปซื้อวัวนะคะไปแล้วเผอิญว่าเรามือใหม่เราไปเห็นวัวโอ้โหโครงร่างมันใหญ่มากเลยทำไมวัวมันสวยแท้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่เรามือใหม่แล้วเราไปเห็น
คำว่าขาดทุนของพี่นี่ก็คือซื้อวัวราคาท้องมาใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวล่าสุด
ตัวล่าสุดซื้อมาก็50,000นะคะ มันจะอยู่ rate ประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ
50,000 ครับผมซื้อมา50,000ปั๊บไม่ท้อง
ค่ะ คือมันท้องแต่ว่ามันไม่ work อ่ะ มันแบบมีการแท้งอย่างเงี้ยค่ะคือวัวมันเป็นวัวตื่นด้วยประมาณอย่างนี้นะคะ
อ๋อมันแท้ง อืมคือซื้อวัวตื่นมาแล้วก็มาแท้งที่เราโอ
ใช่ ใช่มาแทงที่เรา
้
เราทีนี้มันก็บางคนก็แนะนำว่า อย่าเอาไว้เลย
อ
ประมาณนี้เราก็ไม่รู้ประวัติวัวมาว่าวัวมันมีโรคแท้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ืม
หรือว่า
ครับผม
ถ้าวัวตื่นเกินไปมันก็ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหมาะกับการเลี้ยงเนาะ
ใช่สำหรับคนมือใหม่อย่างเรา
ขายไปเท่าไหร่พี่
ขายไปก็ขายขาดทุนนี่แหละค่ะ
พอบอกได้ไหมครับเท่าไหร่
<laughs> ก็ขาดทุนไปแบบ20,000อะไรประมาณ
โอ้ผู้ชมครับซื้อวัวมา50,000ขายขาดทุนไป20,000เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ็บตัวเยอะเหมือนกันนะผมว่าเนาะ
ใช่
เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งความรู้สึกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับ
เพราะว่า ไม่อยากเสียเวลาเลี้ยงอะค่ะ
ไม่อยากเสียเวลาเลี้ยงทำไมถึงว่างั้นครับพี่
ใช่ ก็ถ้าเราซื้อถ้าเราไม่รู้กว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรผ่านรอบใช่ไหมคะมันก็ต้องเสียเวลาไปอีกนับใหม่ใช่ไหมมาลุ้นอีกืว่าเออโอเคว่า
ครับผม อ ม มันจะท้องหรือเปล่าอ๋อ
ใช่มันท้องหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ
ค่ะ
พี่ครับ ปัญหาที่เจอมาล่าสุดเป็นไงบ้างครับพี่
ไปซื้อวัวนะคะไปแล้วเผอิญว่าเรามือใหม่เราไปเห็นวัวโอ้โหโครงร่างมันใหญ่มากเลยทำไมวัวมันสวยแท้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่เรามือใหม่แล้วเราไปเห็น
ครับผม
วัวตัวใหญ่มากนี่ค่ะมันก็เลยทำให้เราเอ้ยเราเอาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่เราลืมสังเกตไปว่าเต้านมของเขาอะมันเล็ก
ครับผม
แต่ว่าเราถามเจ้าของเจ้าของเขาก็บอกว่ามันเคยมีลูกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อคือวัวเคยมีลูกแล้วแต่ว่าวัวนี่เต้านมเล็กมาก
ใช่เขา ใช่ใช่เต้านมเล็กมากเนี่ยแต่พอเราเอามา
อืม ครับผม
เขาก็บอกว่ามันท้องแล้วนะพี่มันยังไม่ผ่านรอบนะแต่ว่าถ้ามันผ่านรอบไปแล้วอ่ะพี่จะไม่ได้ราคานี้เลยนะพี่จะราคามันจะต้องขึ้นเป็น60,000เลยนะอะไรเงี้ยแต่ตอนเราซื้อเราก็คือซื้อ50,000แล้วเรามาลุ้นเอาว่า
อืม ครับผม
ท้องท้องหรือเปล่า
สรุปท้องไหม
เออท้อง
สรุปท้อง
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อครับทีนี้
ทีนี้พอเลี้ยงได้ประมาณ4-5 เดือนนะคะ เออ วันนั้นลมมันแรงนะคะเราก็ไม่รู้ว่าวัวมันขี้ตื่นนะคะ
ครับผม
มันก็อาจจะไปกระแทก
ตามเสาตามอะไรเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันก็เลยทำให้ วัวแท้ง
แทงลูก
ใช่แท้งลูกออกมานะคะ
อืม
แต่พอแท้งลูกเนี่ยก็มาเจอ น้าเขาก็มาแนะนำนะคะเขาก็มาดูนะคะเขาก็มาแนะนำว่า ไม่ให้เลี้ยงถ้าวัวตื่นอ่ะอย่าไปเลี้ยงเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้ามันท้องอีกรอบหนึ่งแล้วมัน
ครับผม อืม มันจะเป็นอีกเปล่า
มันจะเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่าเราเพราะเราไม่รู้ประวัติวัวมาก่อนว่าวัวเป็นยังไงแล้วอีกอย่างเต้านมมันก็เล็กมันไม่น่าจะเป็นวัวที่เคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อคือเต้านมวัวเล็ก
ใช่
ปกติถ้าวัวเคยมีลูกมานี่เต้านมจะใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ต้อง
แต่ไอ้วัวตัวนี้เขาบอกว่าท้องก็ท้องจริงอยู่แต่ว่าเต้านมมันเล็กมากเลยเหมือนกับวัวไม่เคยมีลูกมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะประมาณเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรโรคแท้งหรือเปล่าเนี่ยค่ะประมาณเนี้ย
เหมือน อ๋อเหมือนกับว่าผสมท้องแล้วก็ขายราคาท้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือผสมท้องติดก็ขายเลยรีบขายเลยอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นปัญหาเหมือนกันเนาะถ้างั้นถ้าซื้อวัวท้องอ่ะเอาโอเคถูกต้องแต่ต้องดูเต้านมด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
ว่าเต้านมมันใหญ่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกมันเคยมีลูกมาก่อนหรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับผู้ชม
ก็คือว่าอย่าไปเห็นว่าวัวสวยวัวสวยแล้วรีบเอาเราต้องดู
อืม
หลายๆอย่างนะคะต้องศึกษาดูหลายๆอย่าง
ครับผม ครับผม
บางทีเราเห็นวัวสวยปุ๊บเราก็เอา
คว้าเลยอ๋อ
คว้าเอาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคถือเป็นบทเรียนนะผู้ชมครับสำหรับใครที่กำลังมองหาวัวอยู่ให้ฟังพี่คนนี้นะผู้ชมครับประสบการณ์ตรงเลยขายขาดทุนมาแล้วเนาะ
ใช่
โอเคครับผู้ชม